ล้ำก็ ใครรับก็ใครรับ ใครกินก็ใครกิน สวัสดีครับ สวัสดีครับยังไง แสนชัย แสนชัยสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน เออ เก่งจังเลยน่ะ
ให้ละ
โอ้ยขอ
ให้หมดเลยเนาะ
จะเอาให้มันหมดเลย
ครับอีกทีกัน
<laughs>
กว่าจะได้กินเนาะเหนื่อย
จะกินอะไรอย่างก็ได้หมด ตุย ตุย มันเคยรับ มันเคยรับนะนี่ อันนี้กินมาได้ อันนี้โทรศัพท์ไอ้กินมาได้